คราวที่แล้วเนื้อยังจำไม่ได้
โน้ตด้วย
มา
ถ้าหากการรักใคร มันต้องช้ำมากมายขนาดนี้
นั่นการนี่เกิดนี่เกิด
เกิน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาโอปป้ามา
ร้องเพลง
ซึ่งไม่ใช่เพลงอื่นไหนไกลเลย เป็นเพลงที่ประกอบละครซ่านเสน่หา
ถูกต้องครับ
ซึ่งโอปป้าก็เล่นด้วยและ
ใช่แล้ว
เร็วนี้จะได้ดูทางหน้าจอช่อง 3 กด 33 นะจ๊ะ
แน่นอน
เพลงประกอบละครมีทั้งหมด 3 เพลง ซึ่งโอปป้าจะร้องทั้งหมดเลยค่ะ
ทุยทุยเพลงเดียวเอาให้รอดก่อนรอดก่อนรอดก่อนสามเพลงเลยเราแม่
ซึ่งเพลงนี้นะคะ ชื่อเพลงเจ็บจนพอหรือยังนะคะ
ไม่พอ
ชื่อเพลงก็บอกแล้วว่าแบบปวดร้าวขนาดไหน เพลงนี้มันเป็นเพลงที่ทำแบบอะไรนะ จะบอกว่าพระนางกว่าจะรักกันได้อะมันเหนื่อยมัน
มันเหนื่อยนะ
มันเจ็บ
มันเหนื่อยนะ
และคนที่ทำ
เพราะมีผมอยู่นะ
คนที่
จะเหนื่อยหน่อยนึง
ปวดคือคมชาญ
แหมมันจะเหนื่อยหน่อยนะ
ตัวนี้เลย
รักกันไม่ได้ง่ายหรอกนะไปดูกันครับ
จะร้องได้แหละ
<laughs> รอดหรือล่มไปดูกันไป
แล้ววดีก็ขยเยกมาถึงแล้วนะคะ
นี่ครับคือครูดาวของเรา
ที่นี่คือครูดาว private voice training ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
โอ้ได้ค่ะ
ครูดาวเป็นครูสอนร้องเพลงนะครับหรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า sing a song teacher ครับ สอนดีมาก สุดยอดจริงครูคนนี้ เรื่อง voice training ไว้ใจได้
ครูดาวก็สอนนักร้องแกรมมี่หลายคน
ใช่ครับ
และอันนี้คือนักร้อง
เฮ้ยผมไม่ธรรมดาผมไม่ธรรมดา
ผมไม่ธรรมดา
ครูดาว train ผมมาดีมาก เดี๋ยวเรามาลุยกันครับ
ลองดูนะคะ
ค่ะ
นี่ต้องหิ้วข้าวหิ้วน้ำมาฝากครูดาวด้วย
สองสาม ใช่ค่ะ
ถ้าหากการรักใคร มันต้องช้ำมากมายขนาดนี้ ก็อยากจะถามใจสักทีว่ามันเหนื่อยเจ็บมาจนพอหรือยัง
ก่อนที่เราจะมาถ่ายคลิปนี้นะคะเราได้มีการมาซ้อมแล้วรอบหนึ่งเพราะว่ากลัวไม่รอด
ถูกต้องครับ ครั้งนั้นนี่ว่าปังปังปังมาก
ปังมาก
ปัง
ปีหน้า รอบที่แล้วคือปังปีหน้าปีหน้านะคะ
ปังปีหน้านะครับ ไม่ปุริเย่นะครับ โอเค
ใช่แต่ว่าวันนี้ถือว่าดีขึ้นมากๆ
มันต้องดีได้มากกว่านี้
คราวที่แล้ว เนื้อยังจำไม่ได้
โน้ตด้วย
มาเรามาต่อดีกว่าครับ คนที่ร้องซิงเกิลนี้คือการพากินสันนะครับ เป็นลูกศิษย์ของครูดาวด้วยนะครับ
เช่นกันนะ
เช่นกันนะครับ Sing a Song Teacher คนนี้ไม่ธรรมดานะครับ ผมบอกคุณแล้ว
ดังนั้นนะคะวันนี้นะคะครูดาวจะทำให้มาวินหรือโอปป้าของเราเนี่ยร้องได้แบบการเลย
พอก่อน นั่นการนี่เกิดนี่เกิ น
ก็คงพอกันทีก็เจ็บอย่างนี้มาตั้งกี่หน ไม่เคยเจอสักคนที่จะรักจริงสักที ถ้าหากการรักใคร มันต้องช้ำมากมายขนาดนี้ ก็อยากจะถามใจสักทีว่ามันเหนื่อยและเจ็บมาจนพอหรือยัง เพียงสักครั้ง ถ้าหากการรักใคร มันต้องช้ำมากมายขนาดนี้ ก็อยากจะถามใจ สักทีว่ามันเหนื่อยและเจ็บมาจนพอหรือยัง ช่วยตอบฉัน เพียงสักครั้ง
ถ้าหากการรักใคร มันต้องช้ำมากมายขนาดนี้
ร้องตัดเสียงไปแล้วนะคะ คุณมาวินรอดค่ะ
ได้ครับ
คือถูกที
ถูกคีย์นะคะ เนื้อถูกโน้ตถูกนะคะ แล้วก็สิ่งที่ดีนะคะของคุณมาวินคือแกจะเป็นคนที่ว่าเหมือนมี เหมือนมี inner ค่ะ
มันจะเจ็บปวดอะไรหรอ
มันจะเจ็บปวดอะไรหรอ
เมื่อกี้อะไรเราคุยกับฉันได้
ทุกวันตื่นขึ้นมาก็เจ็บสาหัสอยู่แล้วที่จะถามแบบนี้
ค่ะสำหรับวันนี้ก็เรียนร้องเพลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอดอยู่นะคะ ต้องขอขอบคุณครูดาวด้วยนะคะ
ขอบคุณคุณดาวมากครั บ อาจจะคุกคิกคุกคิกไปหน่อยนะครับ
คือสอน ครูดาวนี่สอนทั้งต้นฉบับ คือสอนเป็นครูที่สอนการด้วย แล้วก็มาสอน
ครับเกินด้วยครับ
เกินด้วยนะคะ ก็ต้องขอบคุณครูดาวมากๆ
โอเคครับ
แล้วก็ฝากละครด้วยนะคะ ละครซ่านเสน่หานะคะ ทางช่อง 3 กด 33 นะคะ แต่ถ้าดูมือถือก็กด3 plus นะจ๊ะ
ใช่ครับแล้วถ้าใครอยากเรียน voice กับครูดาวนะครับ Sing a Song Teacher คนนี้นะครับ contact ด้านล่างจะขึ้นไปให้นะครับ
ตรงนี้นะจ๊ะ ตรงนี้นะจ๊ะ
ฝากติดตามด้วยครับ
ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ
ลุยครับเท่าที่ได้ไปเต็มที่ พอใส่หูฟังแล้วแม่งอ๋อเขาหลบนี่หว่ามันชัดขึ้น
งั้นแปลว่าเราต้องซื้อเครื่องเสียงที่แพงๆด้วย
อ๋อแปลว่าเดี๋ยวผมต้องไป turn เครื่องเสียงใหม่ที่แพงกว่าเดิมนะครับณตอนนี้คุณวดีไม่อยู่ สอยสิครับโอเคครับ
ฮุกแรกอะอย่าเพิ่งใช้ไปหมด
ใช่
จะหมายถึงเงินนะในกระเป๋า เหลือไว้ใช้ปลายปีด้วย
อ่า
โอเค